สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยมีวิธีการต้มเลือดของเราไม่ให้มีกลิ่นค่ะ พร้อมวิธีการเก็บรักษานะคะ วิธีสังเกตการซื้อเลือดแบบง่ายๆนะคะ ก็แค่เบื้องต้นนะ ให้สังเกตแบบนี้ค่ะ เลือดไก่ค่ะ เวลาเลือกซื้อนะอุ๋ยก็มีวิธีสังเกตแบบเบื้องต้นให้นะคะ เลือดไก่ค่ะ จะต้องมีความเงาและมันแบบนี้นะคะ เวลาจับค่ะ ไม่มีส่วนไหนที่เป็นยุ่ยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้องแข็งทุกส่วนค่ะ นี่นะเบื้องต้นเลย เพราะถ้าเกิดเลือดไม่แข็งข้างในค่ะ จะทำให้เลือดมีกลิ่นนะ ส่วนเลือดหมูค่ะ สังเกตจากน้ำค่ะ น้ำจะต้องเป็นสีน้ำที่ใสนะ อย่างนี้สังเกตดูค่ะ เป็นสีใสๆแบบนี้นะ แต่มีเศษเลือดออกมาเท่านั้นเองนะคะ แบบนี้ เปรียบเทียบให้ดูเห็นค่ะ ถ้าเกิดเวลาไปซื้อเนาะ ถ้าเกิดเป็นสีที่ขุ่นแบบนี้นะ เห็นไหม ขุ่นกับใสแตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ แสดงว่าเลือดของเขานะ ต้มไม่สุก ทำให้น้ำที่เขาแช่เลือดค่ะ เป็นสีขุ่น สีเลือดขุ่นนะคะ แบบนี้ พอเลือดข้างในต้มไม่สุกค่ะ ก็จะทำให้เลือดเนาะมีกลิ่นเหม็นค่ะ จะต้องเป็นน้ำที่มีเศษเลือดได้ค่ะ แต่ต้องเป็นแบบใสนะ ไม่ขุ่นนะคะเอามาให้เห็นเปรียบเทียบให้เห็นชัดเลย เห็นไหมคะ สำหรับวิธีการเลือกซื้อเลือดนะคะ แบบคร่าวๆนะ ที่อยู่เอามาฝากเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ วิธีสังเกตค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราซื้อมาจากตลาดนะ ให้เราล้างค่ะ ล้างทำความสะอาดก่อน1รอบนะคะ ส่วนเลือดหมูค่ะ เวลาหั่นนะ ให้ตัดส่วนที่เป็นแบบนี้ทิ้งไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็ชิ้นก็ตามขนาดแล้วแต่เลยค่ะ ตั้งน้ำค่ะ ให้ร้อนนะคะ ให้น้ำของเราร้อนก่อนค่ะ แล้วเราก็ใส่ขิงลงไปนะคะ ที่เราทุบแล้ว ใบเตยค่ะ และเลือดค่ะ เลือดหมูก็10 บาท เลือดไก่ก็10 บาทเนาะ เลือดค่ะราคาก็จะไม่แพงเนาะ เวลาซื้อ10 บาทก็จะได้เยอะ พอได้เยอะมาทีเนี้ยเรากินมื้อหนึ่งก็ไม่หมดค่ะ เราก็มาต้มค่ะ ต้มไว้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดค่ะ ให้ใช้ไฟแรงในการต้มได้เลยค่ะ เลือดหมูนะก็จะมีความนิ่มอยู่แล้วเนาะ นี่ค่ะ ให้ต้มค่ะ ไว้10 นาทีค่ะ หลังจากผ่านไป10 นาทีแล้วนะคะ เราปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้นำมาเทเลยนะคะ ใส่ตะแกรงค่ะ หยิบใบเตยออกเลยค่ะ ขิงค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ครึ่งช้อนพอค่ะ เพราะเลือดหมูค่ะเขาจะมีความไวซึมได้ดีกว่านะ ให้ใส่ครึ่งช้อนค่ะ เดี๋ยวเลือดจะเค็มไปนะคะ ครึ่งช้อนพอค่ะ แล้วนำเลือดของเราค่ะ ลงไปใส่เลยค่ะ เราจะต้มไว้แบบนี้นะคะ 5 นาทีค่ะ หลังจากผ่านไป5 นาทีแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ หลังจากที่เราซื้อเลือดมาแล้วค่ะ ให้ล้างทำความสะอาดก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็นำมาหั่นค่ะ ชิ้นก็แล้วแต่เลยเนาะ ใครจะหั่นชิ้นขนาดไหนค่ะ เวลาเราซื้อมาเนาะ บางทีเราก็ใช้ไม่หมดนะ เพราะว่าเลือดค่อนข้างที่จะราคาถูกมากเนาะ ซื้อแค่10 บาท อันนี้คือเลือดนี้10 บาทนะ เลือดไก่10 บาท ก็ได้ต้องเยอะแล้วเนาะ แล้วก็ทานในหนึ่งมื้อไม่หมด หนูก็เลยมีวิธีการเก็บรักษามาให้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นำขิงค่ะ ไปทุบค่ะ ให้แตกแบบนี้เลยนะคะ ขิงแก่ค่ะ ทุบให้แตกแบบนี้เลยค่ะ และใบเตยค่ะ ใช้ไฟแรงเลยค่ะ ตั้งน้ำนะคะ ให้แค่พอร้อนค่ะ ใส่ขิงลงไปค่ะ และตามด้วยเลือดค่ะ เลือดไก่ค่ะ เขาจะแข็งกว่านะ และแน่นกว่าค่ะ สำหรับเลือดไก่ค่ะ ให้ต้มไว้ 20 นาทีค่ะ เมื่อผ่านไป 20 นาทีแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ใบเตยออกค่ะ ขิงออกค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ เราจะใส่เกลือค่ะ ประมาณ1ช้อนค่ะ แต่ไม่เต็มนะ1ช้อนไม่เต็มค่ะ1ช้อนโต๊ะ ปริมาณเกลือค่ะ เราจะใส่เยอะกว่าเลือดหมูนะ เพราะเลือดไก่ค่ะ เขาจะดูดซึมแล้วก็ดูดซับรสชาติได้ช้ากว่าเลือดหมูนะ ให้ต้มไว้10นาทีค่ะ หลังจากผ่านไป10นาทีแล้วนะคะ ให้ปิดแก๊สเลยค่ะ หลังจากค่ะ เราต้มพักเขาเย็นแล้วนะคะ ให้หากล่องค่ะ และเทไปพร้อมน้ำเลยนะคะ แช่ไว้แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แช่ไปพร้อมน้ำเลยนะคะ ปริมาณน้ำค่ะ ให้ท่วมเลือดเรานะคะ และหาฝาปิดเลยค่ะ แช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ สามารถเก็บไว้ได้ถึง3วันเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครจะเก็บให้เลยกว่านั้นนะ พอครบ3วันปุ๊บ เพื่อนๆก็นำค่ะ น้ำเททิ้งค่ะ แล้วต้มน้ำใหม่นะ แล้วก็เอาเลือดใส่ลงไปต้มค่ะ 5 นาที แล้วก็พักให้เย็น แล้วก็ ทำเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ จนเราใช้หมดนะคะ รับรองเลยค่ะ เราก็จะมีเลือดใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ